นางวิสาขา หญิงงามแห่งพุทธสมัย ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ก็ดูเหมือนว่า เรื่องความสวยความงามจะอยู่คู่โลกมาตลอด ยิ่งเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์เสริมความงามออกมาเพื่อประทินโฉม ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า กว่าจะสวยได้ครบถ้วนกระบวนความ จึงต้องหมดค่าเครื่องสำอางไปมาก อันที่จริงแล้วมีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าการจะสวยให้ครบเครื่องนั้นมีเคล็ดลับอยู่เพียงนิดเดียว เคล็ดลับที่ว่านั้นผู้คนสมัยพุทธกาลเขารู้กันดี แต่คนที่รู้ดีที่สุดเห็นจะได้แก่หญิงงามแห่งพุทธสมัยที่ชื่อ วิสาขา มาตรฐานความงามพร้อม ครูอาจารย์มักจะอ้างถึงนางวิสาขาทุกครั้ง เมื่อลูกศิษย์ถามว่า เบญจกัลยาณีมีความหมายว่าอย่างไร นางเป็นต้นแบบของหญิงที่มีความงามครบทั้ง5ประการ อันประกอบด้วย 1. ผมงามเหมือนกำหางนกยูง 2. ริมฝีปากงามเหมือนสีผลตำลึงสุก เรียบสม่ำเสมอและปิดมิดชิด 3. กระดูกงามฟันขาวเหมือนไข่มุก เรียงเป็นระเบียบ 4. ผิวงามเกลี้ยงเกลา ถ้าขาวก็ขาวเหมือนดอกกันนิกา ถ้าดำก็นวลเหมือนดอกอุบลเขียว 5. วัยงามเป็นสาวสวยพริ้งอยู่เสมอ เคล็ดลับความงามของนางวิสาขาคือ การมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย รักษาศีลและเจริญภาวนา อีกทั้งยังทำบุญบริจาคทานอยู่เป็นนิจ ถึงขนาดพระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้นาง เป็นผู้เลิศในการถวายทาน ไม่ว่าในแต่ละชาติภพ วิถีชีวิตของนางจะเป็นเช่นไร นางก็ยังคงมุ่งอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา กุศลผลบุญเหล่านั้นจึงส่งผลให้นาง เกิดมารูปสวยรวยทรัพย์ กลายเป็นมาตรฐานความงาม พร้อมของผู้หญิงทุกยุคทุกสมัย ทุกลมหายใจเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องนางวิสาขา ให้เป็นผู้เลิศด้านการถวายทาน เพราะนางมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ถึงขนาดอุทิศทุกลมหายใจ เพื่อแบ่งเบาภาระของพระพุทธเจ้า แม้ต้องขัดแย้งกับครอบครัวของสามี ที่นับถือลัทธิชีเปลือย นางก็ยังยืนกรานจะอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระพุทธองค์ มิเพียงเท่านั้น นางยังชักชวนให้พ่อแม่ของสามี ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ทั้งคู่นึกขอบคุณในคำแนะนำของนางวิสาขา โดยเฉพาะ มีคาระเศรษฐี ผู้เป็นพ่อสามีนั้น ถึงกับถือว่านางวิสาขา เป็นผู้นำความสว่างมาสู่ชีวิตตน จนถึงขนาดเรียกนางวิสาขาว่า แม่ ด้วยความเคารพนับถือ แม่แห่งพุทธสมัย ความที่นางวิสาขาเป็นผู้มีวัยงาม แม้อายุจะล่วงไปถึง 120 ปี แต่รูปกายของนางก็ยังคงสวยสดใสไม่ต่างอะไรกับหญิงแรกรุ่น ด้วยความที่มีผิวผุดผ่องและผมดำสลวย หลายคนแทบไม่เชื่อว่า นางเป็นมารดาของบุตรธิดาถึง 20 คน บุตรธิดาเหล่านั้นยังสืบสานวงตระกูลจนมีลูกหลานอีกจำนวนมาก ตลอดอายุขัยของนางวิสาขา นางเป็นแม่ของลูกๆ เป็นย่าและยายของหลานๆ เป็นย่าทวดและยายทวดของเหลนๆ รวมเบ็ดเสร็จลูกหลานและเหลนของนาง มีถึง 8,420 คน ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความรักและความปรารถนาดี ที่นางมีให้ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า นอกจากนางจะเป็นอุบาสิกาตัวอย่างในวิถีธรรมแล้ว ในวิถีแห่งโลก นางวิสาขายังมีตำแหน่งที่คู่ควรอีกหลายตำแหน่งด้วย นั่นก็คือ แม่ตัวอย่าง คุณย่าคุณยายตัวอย่าง และแถมท้ายด้วย คุณทวดตัวอย่างอีกหนึ่งตำแหน่ง อุบาสิกาตัวอย่าง กิจนานับประการที่นางวิสาขามุ่งมั่นทำเพื่อพระพุทธศาสนา แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เสียสละอย่างเด่นชัด ทุกครั้งที่พบว่า พระพุทธเจ้าหรือคณะสงฆ์มีปัญหาติดขัด เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร นางไม่รีรอที่จะเข้าช่วยแก้ปัญหา ตัวอย่างเช่น เมื่อทราบข่าวว่ากุฏิมีไม่พอ สำหรับพระสงฆ์ใช้ปฏิบัติธรรม นางก็บริจาคเครื่องประดับล้ำค่าของตน เป็นทุนสร้างกุฏิเพิ่ม เมื่อได้ยินว่าการที่ภิกษุและภิกษุณีเปลือยกายอาบน้ำเป็นทัศนะอันอุจาด นางริเริ่มความคิดที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่พระภิกษุ และถวายผ้าผลัดอาบน้ำสำหรับภิกษุณี จนเป็นประเพณีถวายผ้าอาบน้ำพระมาถึงปัจจุบัน เมื่อเห็นว่าพระอาคันตุกะ พระที่ต้องเดินทางไกล พระอาพาธ และพระที่ดูแลพระอาพาธ ไม่ใคร่จะสะดวกในการบิณฑบาต นางก็ถวายภัตตาหารแด่เหล่าภิกษุดังกล่าว และเมื่อตระหนักว่าภิกษุที่ป่วยไข้มิได้ฉันยารักษาโรค นางก็ทูลขออนุญาตพระพุทธเจ้า ถวายยารักษาอาการป่วยไข้ให้แด่พระภิกษุ ภาพของนางวิสาขาในสายตาของศาสนิกชนทั่วไป จึงมิใช่อะไรอื่น หากแต่เป็นต้นแบบของบุคคลที่ยึดการให้เป็นสรณะของชีวิต นางวิสาขาเป็นคนสวยงามมาก เพราะในชาติก่อนได้เคยซ่อมแซมพระพุทธรูป และปลูกโลงหลังคาคลุมพระพุทธรูป จึงเป็นปัจจัยได้เบญจกัลยาณีคือ มีความงาม5ประการ และนางวิสาขาก็เป็นคนรวยมาก มีเครื่องระดามหาปราสาทราคา16โกฏเป็นเครื่องประดับ เพราะอานิสงส์เคยถวายพระไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา